สวัสดีค่ะ เราชื่อติ๋มค่ะ วันนี้เรามาอุดฟันที่ร้านหมอชม ซึ่งอยู่ที่ซอย
ประดิษฐ์มนูธรรมหนึ่ง
ประดิษฐ์มนุธรรมหนึ่งค่ะ
แล้วเป็นอะไรทำไมถึงมาทำ
เอ่อ ฟันมันเป็นแมงอะจ้ะ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นรูด้วย
เป็นรูด้วย กี่วันแล้ว
หลายวันแล้วจ้ะ
เป็นปี
เป็นปีค่ะ ซึ่งเราไม่ค่อยมีเวลาแล้วพอดีผ่านมา มาเจอร้านหมอชม
อ่า
ก็พอดีเออ
อ่า
แวะมา
แล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำต้องนัดต้องนัด
ค่ะ ไม่ได้ทำต้องนัดก่อน ซึ่งคุณหมอชมก็ใจดีมากค่ะ
เออ
บริการได้ดีมากกันเอง
โอ้ยขอบพระคุณขอบพระคุณมาก
เอาเอาของดีๆให้ให้บริการเราด้วยนะ
อ่านะตรงไหนตรงไหน วันนี้อุดไปตรงไหนชี้หน่อย
มันตรงนี้อุดไป อุดไปซี่นี้ข้างหน้าหนึ่งซี่แล้วก็แล้วก็ด้านข้างๆอีกเออจ้ะ
ข้างหน้านี่แหละ อ่า ตรงนี้ อ่าหนึ่ง วันนี้ทำไปสอง
ใช่ค่ะ
เรียบร้อย happy
ใช่ happy ค่ะ happy
happy มากโอเค ขอบคุณค่ะพี่ติ๋ม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย <laughs>
อ่า